คิดบวกระยะเริ่มต้น จนกว่าจิตจะสงบแล้วค่อยเห็นความเป็นจริง เห็นไหมแต่ก่อนคิดบวกนะมันก็ต้องคิดไตรลักษณ์ก่อนอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมหรือคิดบวกเสร็จก็ต้องว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ดีอะเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้น อย่างไรก็ตามจิตสงบ ตอนหลังมันจะบวกก็ได้ลบก็ได้เนาะอ้าวคนจิตคนจิตสงบนะคิดบวกก็ได้คิดลบก็ได้เพราะว่ามันเป็นสัจธรรม บางครั้งอาจจะไม่ใช่ลบก็ได้ที่คุณคิดว่ามันคิดลบอะ บางครั้งความคิดลบมันเป็นอะไรฮะมันเป็นเช่นนั้นเองอะ ใช่ไหมคนคนนี้ปากมันเสียนะมันด่าคนทั้งเมืองอะวันนี้เขามาเดินมาด่าคุณที่ออฟฟิศมันก็เป็นของมันอย่างนั้นไอ้คนเนี้ย <laughs> คุณยอมรับได้ไหม คุณไปเปลี่ยนแปลงเขาเหรอคุณเปลี่ยนตัวเราดีกว่าเคยเจอไหม มันนินทาคนทั้งบริษัทคุณไม่ต้องห่วงหรอกคุณแค่เดินไปเข้าห้องน้ำมันก็นินทาคุณแต่ถ้าคุณหัวเราะอย่างกระจายเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยไอ้คนคนเนี้ย สมมติว่าคุณจะเปลี่ยนโดเบอร์แมนเป็นชิสุได้ไหม ชิสุเปลี่ยนเป็นโดเบอร์แมนมันก็ทำไม่ได้ คุณยอมรับในสิ่งที่มันเป็น สุดท้ายคนคิดบวกไปถึงระยะหนึ่งนะเขาก็ไม่ค่อยบวกแล้วนะ เขา เขาจิตว่างแล้วเขาคิดทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เขาสงสารคุณเขาเลยคิดบวกให้คุณแต่ตัวเขาเองไม่ต้องบวกแล้ว ตัวเขาเองไม่ต้องบวกแล้วเพราะเขาคิดทุกอย่างเป็นสัจธรรมแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาได้แล้ว <coughs> แต่เขาจะปลอบคุณแหละเลยคิดบวกให้เขาจะปลอบคุณ โอเคไหมก็เห็นคุณคิดลบทั้งวันพอคุยอนิจจังทุกขังอนัตตาคุณก็รับไม่ได้รับไม่ได้เขาอ่าโอเคโอเคงั้นเขาถอยลงไปใช่ไหมถอยไปคิดบวกกับเขา อ่านั้นคิดบวกก็มีประโยชน์ในเบื้องต้น ประโยชน์ในเบื้องต้นแล้วไม่แน่ ใช่ไหมแต่สุดท้ายคิดไตรลักษณ์ไตรลักษณ์ไตรแปลว่าสามใช่ไหม ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ ทุกอย่างอยู่ภายใต้อนิจจัง ทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงมันเป็นสมมุติผู้ใดไปยึดมันก็เป็นทุกข์